สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับใครสนใจรถมือ 2 สักคันนะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คัน และเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเข้ามาใหม่เยอะเลยนะ ประมาณ 3-4 เทรลเลอร์อะนะเข้ามาประมาณ 30-40 คันครับใครกำลังรอนะนี่มีตัว HRV ครับคันนี้นะสภาพดีเลย EL ด้วยนะเป็นปี 18 ปลายปีจด 19 นะไมล์ประมาณแสนเดียวนะราคาดีนะ 400,000 กว่าบาทก็มี หรือใครรอ Camry นะครับ เมื่อวานนี้มี Camry 2.5G ปี 20 เข้ามาสีขาวมุกด้วยนะจอดอยู่ข้างหน้านะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูนะราคาอยู่ 799 เอง ผ่อนประมาณ 13,400 บาทนะใคร อยากดูรูปนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปนะจะพาไปดูด้วย แล้วก็ Altis ครับ 1.8 eSport Option นะ eSport เนี่ยมันจะมี 2 แบบนะ Gen เนี่ย Gen หน้า Minor Change นะครับ มันผลิตตั้งแต่ปี 17 จนถึง 19 กลางปีนะครับ ก็ eSport มันจะมี eSport เฉยๆ กับ eSport Option นะที่เราเข้ามามันได้เป็น eSport ตัวท็อปอะเป็น eSport Option เข้ามาใหม่อีก 5 คันครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ 429 นะราคาเริ่มต้น 429 เป็นปี 18 แค่ 1 คัน คือสีดำคันเนี้ยปี 18 อีก 4 คัน สีขาวมุก 3 คัน สีน้ำตาล 1 คัน เป็นปี 19 แท้ๆนะผลิตประมาณเดือน 3 เดือน 4 นะครับ 19 ประมาณนี้เนาะก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 2.69 นะสำหรับรถปี 19 ขึ้นไป แต่ถ้าปี 18 เริ่มต้น 2.99 นะสำหรับ 4 ปีนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ ราคาที่ผมพูดไปนะครับ จะเป็นราคารถเนาะบวกกับอัตราการผ่อนที่เป็นฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีนะแล้วก็จัดตามราคารถครับ เช่นอย่างคันเนี้ย 429 ใช่ไหมก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 7,400นะคันนี้ 429 นะครับไมล์ประมาณ170,000 1.8 eSport Option ทะเบียน 5543 ครับ ได้เป็นสีดำนะ แม็ก 17 นะแม็ก 17 นะครับ รถสวยเลยนะแล้วเดี๋ยวใครรอ Accord นะครับ มี Accord ปี 21 เข้ามานะตัว 1,500 Turbo EL นะครับ สีขาวมุก สวยเลยแล้วราคาโคตรถูกด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกันนะคันนี้มาประมาณ170,000ครับเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย สภาพดีนะ ได้รถสีดำครับ ปี 18 นะ อันนี้ 18 ปลายปีนะยังไม่ล้างเลยคุณดูดิ เนี่ยเลอะๆอยู่เลยนะแต่สภาพดีนะครับ แต่เลอะฝุ่นหน่อยนะ ใครสนใจคันนี้ 429สำหรับคันแรก มาดูคันที่ 2 คันนี้เพิ่งหลุดจองมานะใครสนใจมาจัดได้เลยนะสำหรับทะเบียน 5745 ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ที่ตอนมันออกมาใหม่ป้ายแดงนะคันนี้ ผมบอกเลยว่าราคาเกือบ1.8 ล้านนะ1,799,000นะปี 19 ครับ ไมล์แค่ 79,000ได้สีบลอนด์นะเป็นสีบลอนด์ครับ ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับ ฟังก์ชันครบเลยนะ ผมบอกเลย มีนี่ครับ เป็นเรดาร์เนาะมันเป็นเหมือนกล้องจับอะนะ เป็นเขาจะทำงานร่วมกับพวก Adaptive Cruise Control นะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะมีแจ้งเตือนออกนอกเลนครับ แจ้งเตือนชนหน้านะ blind spot monitor มีนะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวเลยนะครับ ที่มีแอร์เป่าลมหลังตรงนี้ นะเนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นสวิตช์แอร์เป่าลมหลังนะครับใครสนใจทักมาได้ครับไมล์แค่70,000นะฟังก์ชันครบครับลำโพง JBL แล้วนะสำหรับตัวท็อป Adaptive Cruise Control มีนะมีตัว control หลังตรงนี้นี่จอ touch screen นะเบาะก็ปรับไฟฟ้าได้ เป็นรุ่นเดียวเหมือนกันครับที่เบาะปรับไฟฟ้าได้คันนี้ราคาดีและไมล์น้อยนะ ราคาดีและไมล์น้อยนะตรวจรถแล้วครับได้5ดาวเต็มใครสนใจผลตรวจรถนะทักมาได้เดี๋ยวส่งให้ดูนะทะเบียน5745ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดครับป้ายแดงออกมาเกือบ1.8 ล้านตอนนี้เหลือ899ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000แล้วคุณได้ไมล์หลักหมื่นได้สีบรอนซ์มาแล้วนะครับใครรอไมล์น้อยนะสีบรอนซ์นะครับไม่อยากให้พลาดคันนี้สภาพดีเลยนะติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line @pek152 ครับเบอร์นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะผมตอบแชทเองผมรับสายเองนะครับคุณโทรหาส่วนกลางเขา random sale นะอันนี้คุณอยากคุยกับผมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคุณทักเข้ามาได้ที่เบอร์นี้ Line ID นะ Line ID นี้ที่ให้ไว้นะครับประมาณนี้อ่ะคันนี้กันต่อทะเบียน2242ครับ Altis ครับ 1.8 ตัวสปอร์ตนะเป็นตัวเขาเรียกว่า เครื่อง 1,800 นะครับตัวเบนซินนะของ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากได้แบบชุดแต่งแบบ GR นะ GR จะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ใช่ไหมอันนี้จะไม่มีนะครับแต่ฟังก์ชันน่ะดีกว่า GR อีกเพราะอะไรมี cruise control ให้ครับมี blind spot monitor ให้นะมีแท่นชาร์จไร้สายให้นะสภาพดีครับแล้วได้ล้อแม็ก17แล้วได้สีขาวมุกครับเป็นรถหน่วยงานครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ไมล์แค่ 60,000 กว่าๆนะคันนี้ไมล์ 68,000 ครับปี10ปี21นะขออภัยคันนี้ปี21นะสีขาวมุกครับเป็นรถประจำตำแหน่งนะของบริษัทญี่ปุ่นนะหมดสัญญาเช่า4ปีเขาเปลี่ยนเลยนะกุญแจ keyless ครับที่บอกไปมี blind spot monitor แม็ก17นะภายในนี่คุณดูประวัติศูนย์ห้อยครบๆนะใบประวัติศูนย์ห้อยครบๆเขาบอกให้เข้าสู่ศูนย์ครั้งต่อไปตอน 70,000 กว่าๆนะตอนนี้มัน 68,000นะก็เนี่ยมีจอมีกล้องถอยครับเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดสปอร์ตเบาะคนขับปรับไฟฟ้ากระจกออโต้ เบาะหลังพับได้นะเครื่อง 1,800 ครับ140 ม้า Dual VVTi ครับ 1,800 ซีซีนะประหยัดน้ำมันได้อยู่ครับ16 โลลิตรอะไรประมาณนี้เนาะสภาพดีเลยนะและไมล์น้อยย้ำนะสภาพดีและไมล์น้อยนะใครสนใจครับตัวสปอร์ตที่มันเป็นตัว new แบบนี้คันนี้619ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 10,000 กับ 400อ่ะนะครับขับคุ้มๆทนๆยาวๆครับคุณมาเลือกอัลติสได้เลยต้องบอกงี้ครับนึกอะไรไม่ออกบอกอัลติสนะอัลติสเนี่ยเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าอึดคุ้มทนดูแลสั่งง่ายส่วนคันนี้ครับทะเบียน 8812 HRV 1.8 EL นะ 1.8 EL เป็นปี 18 ปลายปีครับจด 19 ไมล์รู้สึก 100,000 กับอีก 2,000 หรือ 4,000 ประมาณเนี้ยนะได้เป็นสีเทาดำครับตัว EL นะฟังก์ชันครบแล้วครับล้อแม็กแล้วนะราคาแค่ 489,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ถ้าคุณเครดิตดีนะเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B คุณฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่แค่ประมาณ 8,300 เองอะนะได้ SUV crossover ครับปีไม่ลึกไปไมล์ไม่เยอะไปนะสภาพดีและสวยมากนะสนใจคันนี้ทักมาได้เลยครับสำหรับ HRV เดี๋ยวมี 300,000 กว่าบาทเข้ามาด้วยเป็นสีน้ำเงินปี 15 นะ EL เหมือนกันนะครับเป็นสีน้ำเงินปี 15 เดี๋ยวจะมีเข้ามาด้วยใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดรถให้ดูนะครับมาดูคันต่อไปครับคันนี้ทะเบียน 5403 Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 นะปี 20 เนี่ยโฉม new เนี่ยข้อดีคือภายในจะเป็นสีดำแล้ว เบาะดำคอนโซลดำนะเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากได้เบาะครีมนะครับนี่เบาะดำคอนโซลดำแล้วนะสำหรับ 1.6 ครับปี 20 คันนี้ไมล์130,000ครับนะราคาดีนะไมล์130,000แอร์หลังมีแล้วครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วสำหรับโฉม new โฉมใหม่แบบนี้นะมันจะเป็นล้อหลังมันแยกอิสระแล้วนะมันไม่เหมือนแบบโฉมเก่าที่มันจะเป็นคานอยู่นะขับไปไหนมาไหนแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในตัวรถน้อยลงนะเป็น TNGA โฉมแรกแอร์หลังมีสภาพดีครับทะเบียน 5403 ราคาอยู่ 489 นะราคา 489 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,300 เหมือนกันสำหรับสีบรอนซ์คันนี้สนใจทักมาได้นะ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 มาครับดูคันต่อไปคันนี้ Hybrid Entry นะคันนี้ทะเบียน 3844 3844 คันนี้ 519อ๋อคันนี้จะไมล์น้อยกว่าเพื่อนนะสเปคแบบนี้นะครับสีนี้เข้ามา 3 คันนี่สภาพดีมากนะคันนี้รีวิวเดี่ยวไปแล้วนะใครสนใจคันนี้นะครับทักเข้ามาเดี๋ยวผมส่งคลิปเดี่ยวให้ดูส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูไมล์แค่120,000ครับ เป็น 1.8 Hybrid Entry ปี 2020 ฟรีดาวน์คุณผ่อน 8,800 เองนะได้รถประหยัดน้ำมันครับ 23 กิโลเมตรต่อลิตรสเปคนี้เข้ามา 3 คันสีเนี่ยนะสีนี้ 1.8 Hybrid Entry ปี 20 สีนี้นะเทาแบบเทาฟ้าเนี่ยเข้ามา 3 คันนะอีก 2 คันไมล์160,000กับ170,000ราคา 489 ดัดแต่ได้คุณได้ปี 20 นะ warranty แบตเหลือ 5 ปีเต็มครับคุ้มค่าคุ้มราคานะประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ ถ้าคันนี้ผ่อน 8,800 แต่ถ้าอีก 2 คันที่บอกว่าไมล์เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะจะผ่อนแค่ 8,300 เองนะ ปี 20 ไฮบริดนะผมบอกเลยไฮบริดตอนนี้ราคาดีมากและถูกมากนะครับสนใจติดต่อเข้ามาครับ 065-951-3374 Line @pek152 ครับมาครับดูคันต่อไปนี่สเปคแบบนี้เนาะ เรียกได้ว่ารุ่นยอดนิยมเลยกันนะครับ สีขาว 1.6G ปี 2020 เบาะดำคอนโซลดำนะไมล์ประมาณ130,000ครับ ไมล์เท่านี้ผมมี 2 คันนะราคาเท่ากันเลย 499นะสีขาวมันก็จะ บอกตามตรงมันจะสูงกว่าสีบรอนซ์สัก10,000อะนะสภาพดีครับคันนี้ นะ ทะเบียนอะไรเนี่ย3302นะครับ 1.6G ปี 20 ครับเบาะสีดำคอนโซลสีดำรถสีขาวไมล์130,000ครับ499ผ่อน 8,500 จบนะฟรีดาวน์ผ่อน rate นี้ได้เลยนะสนใจทักมาได้ครับ 065-951-3374 Line @pek152 มาดูกันต่อครับคันนี้ไม่ดูไม่ได้นะ Accord ครับผมว่าคันนี้โคตรคุ้มเลยอ่ะ เป็น Accord นะ1.5 Turbo EL ปีโคตรใหม่เลยคุณปี 2021 อ่ะ นะปี 21 ครับได้เครื่องเบนซินล้วนประหยัดน้ำมัน17 โลลิตรนะผมบอกเลยว่าแรงนะมันเป็น 1,500 เทอร์โบนะครับแรงม้าแรงต่างก็ได้200 ม้านะครับคุ้มค่าน่าใช้นะครับนะคันนี้ผมบอกคุณเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้ได้สีขาวมุกครับไฟ LED โปรเจคเตอร์นะประหยัดน้ำมัน17 โลลิตรได้อยู่ 17-18 นะสำหรับตัว Accord นะครับ 1,500 เทอร์โบ ปี 2021 ไมล์ประมาณ130,000ราคาดีครับคันนี้ ราคานะเพียงแค่ 799,000นะ799 นะครับ ฟังก์ชันครบ cruise control Honda Lane Watch นะครับ push start เรียบร้อยนะเบรกมือไฟฟ้าแท่นชาร์จไร้สายจอใช้งานง่าย นะครับสวยเลยนะคันนี้ 799 อ่ะนะใครหา Honda Accord สักคันนะครับ ตัว 1,500 เทอร์โบน่าใช้ครับ EL นะฟังก์ชันมาตรฐานมีครบแล้วนะได้เก๋งแบบเนี้ยนะเก๋งใหญ่นะครับ เครื่อง 1,500นะครับแล้วก็ได้เป็น ต้องบอกว่ามาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Civic ตัวใหม่นะตัว FE นะครับแต่เขาจูนให้มันแรงขึ้นนะแรงมาเยอะขึ้นนะเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแต่เขาจูนให้มันแรงขึ้นนะจะไม่เหมือนกันแล้วก็ได้ความทนด้วยนะเบนซินล้วนครับไม่ต้องแบบกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะคันนี้คุ้มครับการันตีเลยว่าคุ้มนะผมเทียบกันเลยกัน Camry เข้ามา 2.5G ไมล์160,000ปี 20 สีขาวเหมือนกัน ขาย 799 แต่ปี 20 นะ แต่คันนี้ไมล์130,000นะ ไมล์น้อยกว่า 30,000 โลนะ แล้วเป็น Honda Accord นะครับ ปี 21 นะ ใหม่กว่า 1 ปี ราคาเท่ากันเลยอ่ะ 799 ถามผมนะผมเลือกเองผมเอาคันนี้นะ 1 เลยใหม่กว่า 1 ปี 2 ครับ ไมล์น้อยกว่า 30,000 โล แต่ราคาดันเท่ากันนะ ป้ายแดงออกมาพอกันนะครับ ประมาณ1.5 ล้านนะ แต่มือ 2 ราคาพอกันเลยนะ Accord นะครับ ผมว่ามันก็น่าใช้อะนะ ถ้าขับเองขับ Accord ครับ ถ้ามีคนขับให้แล้วนั่งด้วยจะขับ Camry เพราะอะไร Camry นั่งหลังนั่งสบายกว่านะ เพราะ Accord ท้ายมันจะตัดแบบนี้ นี่มันเป็นทรงคูเป้คุณสังเกตท้ายไหม นะเห็นไหมท้ายมันจะตัดลงนะ แต่ Camry จะโปร่งกว่านะถ้านั่งหลังบ่อยๆก็ Camry นั่งสบายกว่า แต่ถ้าขับเองขับ Accord แน่นอนนะครับ มัน ฟังก์ชันข้างในอ่ะมันดูแบบว่า มันดูดีกว่าแล้วกันนะเบาะเบอะสวยกว่านะใครสนใจคันนี้ทักมาได้ครับ 799 นะ799 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 13,400 Accord 1,500เทอร์โบโคตรน่าใช้ครับได้ปี 21 มาดูคันต่อไปครับ คันนี้เลย Altis ครับ คันนี้ที่บอกไป 429 ปี 19 นะ สีเป็นสีน้ำตาลนะ ไม่ใช่สีดำนะ คุณดูดีๆนะ สังเกตสีดีๆ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ คันแรกที่ให้ดูอ่ะต้นคลิปอันนั้นสีดำนะ อันนี้เป็น 1.8 e-sport option นะเบาะปรับไฟฟ้าครับ มีกล้องถอย มีจอทัชสกรีน แม็ก 17 ชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้า LED projector นะ สเกิร์ตสปอยเลอร์ครบแล้ว ไมล์190,000ครับ คันนี้ 429 นะ 429,000 ฟรีดาวน์ครับ คันนี้คุณผ่อนประมาณ 7,400 เองนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 ครับ ได้รถสีน้ำตาลสวยๆเลยนะสนใจทักเข้ามาได้นะครับ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 นะ S Sport เนี่ยเข้ามา 5 คันนะครับ สีดำ1คันปี 18 สีขาว 3 คัน และสีน้ำตาลคันเนี้ยปี 19 นะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,400เนี่ยแหละนะสนใจทักมาได้ครับ 065 951 3374 Line ครับ @pek152 มาครับดูคันต่อไปโฉมยอดนิยมเลยปี 19 นะต้องบอกว่าโฉมเนี่ย หน้าเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ปี 17ใช่ไหม16 ปลายปีแล้วกันจนถึง 19 กลางปีนะนี่เป็น 19 กลางปีครับรถหน่วยงานทอสครับไมล์120,000 399นะ399,000ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ6,700 อึดคุ้มทนครับนะใครหาอยู่นะมี 18.19 ไมล์น้อยกว่านี้หน่อยนึง389ส่วนคันนี้ไมล์120,000นะครับปี19แท้นะราคา399ครับฟรีดาวคันนี้ผ่อน 6,700 จบนะสนใจทักมาได้ครับ065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 มาดู CRV ไหม2คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยสีบลอนด์1คันสีขาว1คันรู้สึกว่า ราคาจะ ไม่มีตัวท็อปด้วยนะราคา 600,000 กว่าบาททั้งคู่เลยอย่างคันนี้699ครับ 2.4 ES ครับปี19 699,000 ES นะเป็นตัว ES นะครับสีบลอนด์ครับ 2.4 ES ทะเบียน8711 699หรอผ่อนน้ำมัน 11,000 ฟรีดาวผ่อนน้ำมัน 11,000นะครับสนใจทักมาได้นะกุญแจวางอยู่หน้ารถเดี๋ยวผมไปเปิดภายในให้คุณดูดีกว่าน่าใช้นะครับใครหารถครอบครัวครับสภาพดีๆสวยๆนะ CRV ผมมีครบทุกสีเลยอะตอนนี้มีสีดำครับเทาดำ มีสีดำมีสีเทาดำมีสีขาวนะมีสีบลอนด์แบบนี้สภาพดี รถสวยเลยครับนะคันนี้เป็นเดี๋ยวดูก่อนว่า5หรือ7ที่นั่งนะ แอร์หลังมีครับใช้งานง่ายเนาะ นะเบาะนั่งสบายอันนี้เป็น5ที่นั่ง นะเป็นแบบ5ที่นั่งครับรถสวยเลย699เองนะคันนี้699 ES ครับปี19นะสนใจทักมาได้ไมล์เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนไมล์140,000นะไมล์ประมาณ140,000ครับรถครอบครัวนะขับนุ่มๆครับ SUV ขนาดใหญ่นะแล้วก็เป็นเจ้าตลาด SUV อยู่แล้วสำหรับ CRV สนใจทักมาได้ครับส่วนคันนี้เป็นสีขาวนะราคารู้สึกว่า 600,000 ต้นๆเปล่า นะอันนี้เป็น EL อ่ะนะเป็น EL นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเดี๋ยวผมขึ้นอัตราการผ่อนนะขึ้นเลขไมล์ให้ด้านมุมบนขวาแต่ทะเบียนเปลี่ยนแน่นอน ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้ นะครับใครสนใจ CRV สีขาวครับนี่ขึ้นรูปขึ้นราคาให้ดูแล้วมุมบนขวา ขึ้นอัตราการผ่อนนะครับนะใครสนใจทักมาได้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะรอปรับสภาพอยู่สีขาวมีนะครับแล้วก็สีบรอนซ์มีสีดำมีสีเทาดำมีนะครับมาปิดท้ายกันดีกว่าที่คันนี้ ปิดท้ายที่คันนี้ครับทะเบียน3910ครับสำหรับ Altis ครับ 1.8 สปอร์ตนะเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานคันนี้ราคาเท่ากับคันไมล์น้อยเลยอะแต่คันนี้ไมล์มัน110,000นะครับแต่มันใหม่กว่า1ปีไงรถมันปี21คันนี้ปี22คันแรกปี21ราคาเท่ากันครับ619นะฟรีดาวผ่อนอยู่ 14,000 เท่ากันนะสนใจก็ทักมาได้ครับนะประมาณนี้นะวันนี้พาดูรถมือ2ประมาณนี้นะครับเน้น Altis นะแล้วก็ Accord เนาะ Camry CRV นะมี2คันนี้สวยเลยนะครับสนใจคันไหนนะติดต่อเข้ามาครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยกดเบอร์ครับ065-951-3374 Line @pek152 ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ